ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนที่92เว่ยเชียนกล่าวว่าจินกวงเหยาบอกว่ามีคนส่งจดหมายข่มขู่เขาว่า7 วันให้หลังจะเปิดเผยเรื่องทุกอย่างของเขาให้ไทล่าได้รับรู้ลองสมมุติว่ามิใช่คำโกหกดูก่อนหากคำพูดนี้เป็นความจริงเช่นนั้นก็เท่ากับว่าคนผู้นี้ทำเกินจำเป็นชัดๆเขากล่าวต่อ หากเจ้าคิดจะพลนาความผิดของคนผู้หนึ่งเหตุใดจึงไม่เปิดโปงตรงๆแต่กลับแจ้งให้เจ้าตัวรับรู้ว่าหลักฐานการกระทำความผิดของเจ้าอยู่ในกำมือข้าเนี่ยไว้สั่งกล่าวว่าพี่สามประมุขจินบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าคนผู้นั้นต้องการเขาปิดชีพตัวเองเพื่อไถ่บาปเว้ยเช่นเอ่ยตื่นได้แล้วใช้หัวแม่เท้าคิดอย่างเลยรู้ว่าจินกวงเหยาไม่มีทางเลือกวิธีปิดชีพตัวเองเพื่อไถ่บาปทำเช่นนี้แล้วจะมีประโยชน์อันใดดูผิวเผินอาจไร้ความหมายแต่แท้จริงแล้วผู้ที่กุมความลับในอดีตเหล่านี้ของจินกวงเหยาจะยอมเดินหมากทิ้งขว้างอย่างเปล่าประโยชน์ไปก้าวหนึ่งจริงหรือการกระทำที่เหมือนจะเกินจำเป็นนี้ย่อมต้องมีเป้าหมายบางอย่างแน่นอนเพราะต้องการเหตุการณ์บางอย่างเป็นจริงจึงต้องเร่งรัดให้สิ่งหนึ่งก่อเกิดหลานสี่เฉินงงงันเร่งรัดให้ก่อเกิดมันคืออะไรหรือ หลานวังจีพูดเสียงต่ำว่าจิตสังหารของจินกวงเหยาหากเป็นเจ๋ออูจีในยามปกติไม่มีทางที่เขาคิดถึงจุดนี้มิได้แต่เขาในเวลานี้คาดว่าคงไม่มีกระจิตกระใจจะขบคิดเว่ยเช่นเอ่ยใช่แล้วจดหมายฉบับนี้ต้องการเร่งให้จิตสังหารของจินกวงเหยาเกิดขึ้นในระดับที่สูงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนบอกให้เขารอคอยความตายอีก7 วันมิใช่หรือเช่นนั้นเขาจึงชิงลงมือก่อนล่อกำลังพลหลักของร้อยตระกูลให้มาที่เนินป่าช้าภายใน7 วันดูซิว่าใครจะตายก่อนกันหลานสี่เฉินพูดขึ้นเจ้าหมายความว่านี่ก็คือเป้าหมายที่คนส่งจดหมายต้องการเพียงเพื่อจะเร่งรัดให้เขาลงมือเว่ยเฉินตอบก็คิดว่าเป็นเช่นนี้ หลานสี่เฉินส่ายหน้าเช่นนั้นคนส่งจดหมายผู้นี้คิดจะทำสิ่งใดกันแน่แท้จริงแล้วต้องการเปิดโปงจินกวงเหยาหรือสังหารหมู่ร้อยตระกูลเว่ยเฉินกล่าวคำตอบง่ายมากลองดูซิว่าหลังการกวาดล้างล้มเหลวและเกิดอะไรขึ้นตอนทุกคนมารวมตัวกันที่ป้อมวงกตในส่วนที่ฝูงชนกำลังฮึกเหิมถึงขีดสุดซือซือและปี้เฉาก็มาเยือนข้าไม่คิดว่าพยานทั้งสองมาด้วยความบังเอิญแต่เรื่องราวทั้งหมดก็มากองรวมกันในจุดเดียวก่อนจะระเบิดออกเว่ยเชียนเงียบเสียงไปครู่หนึ่งแล้วพูดต่อสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่ทำให้ชื่อเสียงจินกวงเหยาย่อยยับป่นปี้แต่เขายังต้องการทำให้จินกวงเหยากลายเป็นศัตรูของคนทั่วล่ามิหนำซ้ำยังต้องร้ายแรงถึงตายไม่เหลือทางรอดให้กลับตัวได้อย่างเด็ดขาดนี่ไว้สั่งเอ่ยฟังแล้วเหมือนคนคนนี้เริ่มวางแผนหมดไม่นานแล้วเว่ยเชียนเพ่งพินิจอีกฝ่ายทันนั้นก็ถามขึ้นว่าประมุขเนี่ยเป็นคนเก็บรักษาร่างสื่อเฟิงจุนใช่หรือไม่เนี่ยไว้สั่งตอบว่าตอนแรกข้าเป็นคนเก็บรักษาแต่คืนนี้ข้าเพิ่งได้ข่าวว่าอยู่ดีๆร่างพิยาหายไปจากชิงเหอไม่ฉะนั้นข้าจะรีบเดินทางมาชิงเหอทำไมมีหนำซ้ำยังถูกซูเซอร์จับตัวมากลางทางเว่ยอุเชียนถามขึ้นประมุขเนี่ย ข้าได้ยินว่าเจ้ามักไปสกุลหลานแห่งกูซูกับสกุลจินแห่งหลานหลิงอยู่บ่อยๆใช่หรือเปล่าเนี่ยไว้ซังตอบว่าใช่แล้วเว่ยอูเชียนถามอีกเช่นนั้นเจ้าไม่รู้จักโม่เซียนอีจริงหรือเนี่ยไว้ซังอุทานหา เว่ยอูเชียนบอกว่าข้าจำได้ว่าตอนข้าเจอเจ้าครั้งแรกหลังการอุทิศร่างสำเร็จเจ้าทำเหมือนไม่รู้จักข้าสักนิดยังถามหานกวงจินว่าข้าเป็นใครถึงอย่างไรในอดีตโม่เซียนอีก็ตามก็เคยตามตอแยจินกวงเหยาแม้แต่เคล็ดวิชาที่จินกวงเหยาเก็บซ่อนไว้ก็ยังเคยเห็นมาแล้วส่วนเจ้าไปมาหาสู่ร้องทุกข์กับประมุขจินอยู่หนึ่งเนืองต่อให้เจ้าไม่รู้จักมักคุ้นกับโม่เซียนอีแต่จะไม่เคยเจอหน้าเขาสักครั้งเลยจริงเหรอ เนี่ยไว้สั่งถึงผมพี่เว้ยหอเกล็ดทองใหญ่โตปานนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ข้าเคยเห็นครบหมดทุกคนต่อให้เคยเห็นก็จำไม่ได้อีกอย่างเขาดูกระกระอ่อนเล็กน้อยโม่เสียนอีมีฐานะอะไรเจ้าก็รู้ออกจะ สกุลจีนแห่งหลานหลิงต่างพยายามเก็บงำไว้อย่างมิดชิดหากข้าไม่เคยเจอเขามาก่อนย่อมไม่ใช่เรื่องแปลกพี่สีเฉินเองก็ไม่แน่ว่าจะเคยพบเว่ยเช่นกล่าวอ๋อที่พูดมาก็ถูกเจออูจินไม่รู้จักโม่เซียนอีจริงๆเนี่ยแซไว้สั่งว่าเห็นไหมล่ะข้ามีบางอย่างไม่เข้าใจต่อให้ข้าเคยพบโม่เซียนอีและเพราะเหตุใดข้าต้องจงใจแสร้งทำเหมือนไม่รู้จักเขาด้วยข้ามีความจำเป็นอะไรต้องทำเช่นนั้นนั้นหรือเว่ยอูเชียนเพราะไม่มีอะไรหรอกข้าเพียงรู้สึกแปลกใจเลยถามไปอย่างนั้นเองในใจเขากลับพูดว่าแน่นอนเพื่ออย่างเชิงว่าโม่เซียนอีผู้นี้เป็นโม่เซียนอีตัวจริงหรือไม่ โม่เซียนอีที่ใครๆต่างบอกว่าอ่อนแอขี้ขลาดตาขาวฉะนั้นเลยจะอาจหาญฆ่าตัวตายเพื่ออุทิศร่างมือซ้ายข้างนั้นของสื่อเฟิงจุนเหตุใดถูกนำไปโยนทิ้งไว้อย่าบอกนะว่าจินกงเย้าไม่ทันระวังเผลอปล่อยมันออกมา มิหนำซ้ำเพราะเหตุใดจึงไปปรากฏยังหมู่บ้านสกุลโม่ที่เขาได้รับการอุทิศร่างอย่างพอดิบพอดีจนเว่ยอูเชียนเพิ่งฟื้นคืนชีพมาหมาดมาพบเข้าเหตุใดจึงไม่ปรากฏที่อื่นเล่าสกุลเนี่ยแห่งชิงเหอเป็นผู้ทำพิธีฝังศพสื่อเฟิงจุน เนี่ยไหวซังที่เคารพพี่ใหญ่ของตนมาแต่ไหนแต่ไรจะไม่รู้เชียวหรือว่าศพถูกลอบสับเปลี่ยน เว่ยอูเชียนเชื่อว่าสถานการณ์น่าเป็นไปในแนวทางนี้มากกว่าบางทีก่อนเนี่ยหมิงเจียจะเสียชีวิตเนี่ยไว้ซังอาจไม่รู้อะไรสักอย่างจริงๆก็ได้แต่หลังจากเนี่ยหมิงเจียตายแล้วค่อยๆรู้เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของศพเนี่ยหมิงเจียถูกสับเปลี่ยนรวมถึงเรื่องโฉมหน้าที่แท้จริงของพี่สามที่เขาเชื่อใจมาตลอดเขาลองตามหาศพพี่ใหญ่แต่หลังจากลำบากลำบนมานานหลายปีกลับหาเจอเพียงมือซ้ายข้างเดียวเขาติดอยู่ตรงจุดนี้ไม่อาจผ่านด่านสู่ก้าวต่อต่อไปได้ไม่หนำซ้ำมือซ้ายข้างนั้นยังดุร้ายไม่ธรรมดา ยากจะสยบบรรณาหากเก็บมันไว้ข้างกายรังแต่จะนำหายนะนองเลือดมาให้ไม่จบไม่สิ้นด้วยเหตุนี้เขาจึงนึกถึงคนผู้หนึ่งขึ้นมาได้คนที่ถนัดรับมือจัดการปัญหาทำนองนี้มากที่สุดนั่นก็คือปรมาจารย์ขลุ่ยมารเว่ยอู่เชียน แต่ปรมาจารย์กุยมารเว่ยอูเชียนร่างแหลกเป็นหมื่นชิ้นไปแล้วที่นี่เขาควรทำเช่นไรดีดังนั้นก็จึงนึกถึงอีกคนขึ้นมาได้ โมเซียนอีผู้ถูกขับไล่ออกจากหอเกร็ดทองบันทีเพื่อหาเบาะแสจากโมเซียนอีเนี่ยไว้ซังอาจเคยพูดคุยกับเจ้าตัวจึงได้รับรู้จากปากโมเซียนอีผู้เปี่ยมด้วยความทุกข์ว่าตนเคยเห็นเคล็ดวิชาอาคมต้องห้ามฉบับไม่สมบูรณ์ของจินกวงเหยาซึ่งในนั้นบันทึกอาคมโบราณอย่างหนึ่งไว้เนี่ยไว้ซังจึงได้ทียุยงโมเซียนอีในตอนที่ถูกคนในตระกูลดูหมิ่นและข่มเหงให้ใช้อาคมต้องห้ามอุทิศร่างเพื่อแก้แค้นแล้วจะอัญเชิญผีร้ายตนใดย่อมต้องเป็นปรมาจารย์กลุยมารเว่ยอูเชียนอยู่แล้วโม่เซียนอีไม่อาจทนกับชีวิตเช่นนี้ได้อีกต่อไปในที่สุดจึงใช้ข่ายอาคมโลหิตและเนี่ยไว้ซังก็ฉวยจังหวะนี้โยนเผือกร้อนลวกมือไปที่นั่นซึ่งก็คือมือซ้ายของสื่อเฟิงจุนนั่นเองนับจากนั้นเป็นต้นมาแผนการจึงเริ่มต้นขึ้นเขาไม่จำเป็นต้องออกตามหาชิ้นส่วนร่างกายของเนี่ยหมิงเจียด้วยตัวเองให้เปลืองแรงอีกต่อไป ยกความยุ่งยากและอันตรายทั้งหลายแหล่ให้เว่ยอูเชียนกับหลานหวังจีส่วนตัวเขาคอยแค่คอยติดตามดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองอย่างใกล้ชิดก็พอที่จินหลานหลานซือจุยหลานจิงอีและนุชนคนอื่นต้องประสบกับเรื่องฆ่าแมวอันแปลกประหลาดระหว่างทางครานั้นเห็นได้ชัดว่ามีคนจงใจจัดฉากสร้างสถานการณ์รวมถึงนายพรานที่ไม่ได้มีอยู่จริงจึงช่วยบอกทางให้พวกเขาในหมู่บ้านใกล้ๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป้าหมายคือต้องการล่ออนุชนอ่อนต่อโลกกลุ่มนี้ให้เข้าไปในเมืองอี้ลองคิดดูหากเว่ยอุเชียนกับหลานหวังจีประมาทไปเพียงก้าวเดียวปกป้องพวกเขาให้อยู่ในสภาพครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ได้จนลูกหลานจากตระกูลใหญ่กลุ่มนี้มีอันเป็นไปในเมืองอี้บัญชีนี้ไม่แกต้องมาลงที่จินกวงเย้าเป็นแน่ สรุปก็คือยิ่งเพิ่มความผิดให้จินกวงเหยาได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นยิ่งล่อลวงผู้ร้ายที่ระมัดระวังตัวรายนี้พลาดพลั้งจนเหลือจุดอ่อนไว้ได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นสุดท้ายยิ่งทำให้เขาตายได้อนาถมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น หลานหวังจีใช้ปลายกระบี่เล่นธุลีเขี่ยกองสีดำข้างโลงศพใบนั้นให้พลิกตะแคงแล้วกวาดตามมองอักขระคาถาบนนั้นคราหนึ่งก่อนจะพูดกับเว่ยอุเชียนว่าศีรษะ กล่องใบนี้เดิมทีคงใช้บรรจุศีรษะของเนี่ยหมิงเจียหลังจินกวงเหยาย้ายมันออกมาจากหอเกล็ดทอง เป็นไปได้สูงมากที่เขานำมันมาฝังไว้ที่นี่เว่ยอุเชียนหันไปพยักหน้าให้เขาและกล่าวว่าประมุขเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าเดิมทีในโลงศพใบนี้บรรจุสิ่งใดไว้เนี่ยไว้สั่งตอบเรื่องนี้ข้าจะรู้ได้อย่างไรแต่ดูจากท่าทางของพี่สามไม่สิดูจากท่าทางของประมุขจิน ต้องเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อเขามากอย่างแน่นอนเว่ยอุเชียนเอ่ยโลงศพย่อมมีไว้ใช้บรรจุคนตายข้าเดาว่าในอดีตที่นี่คงฝังศพเมิ่งซือมารดาของจินกวงเหยาเอาไว้ที่เขามาที่นี่ในคืนนี้ก็เพื่อนำศพมารดาเดินทางรอนแรมไปยังตงอิงด้วยกัน หลานซีเฉินนิ่งอึ้งไม่กล่าวคำและเนี่ยไว้สังร้องอ้าคาหนึ่งแล้วพูดขึ้นจริงด้วยฟังดูมีเหตุผลเว่ยเฉินกล่าวต่อจะคิดว่าคนผู้นั้นขุดศพมารดาจินกวงเหยาไปแล้วจะจัดการกับศพอย่างนั้นอย่างไรเนี่ยไว้สั่งว่าพี่เว่ยเหตุใดเจ้าจึงถามข้าไม่หยุดว่าเจ้าจะถามข้าอย่างไรข้าไม่รู้ก็คือไม่รู้เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดขึ้นว่าแต่ว่า เนี่ยไว้สั่งรวบผมที่ตากฝนจนเปียกปอนและทางเอื่อยเฉยไม่รีบร้อนข้าคิดว่าในเมื่อคนผู้นี้เคียดแค้นชิงชังจินกงเหยาถึงเพียงนี้สำหรับสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเยี่ยงชีวิตคงไร้ซึ่งความปราณีและโหดเหี้ยมอำมหิตเป็นพิเศษเว่ยเช่นเอ่ยเช่นให้ใช้ห้าม้าแยกร่างนำชิ้นส่วนศพไปทิ้งทั่วทุกสารทิศเหมือนที่ทางประสือฟงจุนอย่างนั้นหรือเนี่ยไว้สั่งตกใจจนผงะถอยหลังไปหลายก้าวแต่นั้นนี่อำมหิตเกินไปแล้ว เว่ยอูเชียนจ้องหน้าเนี่ยไว้สั่งสักพักสุดท้ายก็ละสายตาจากเขาถึงอย่างไรการคาดเดาเพียงการคาดเดาไม่ว่าผู้ใดล้วนแต่ไม่มีหลักฐานเวลานี้สีหน้าของเนี่ยไว้ซังเต็มไปด้วยความงุนงงและจนใจบางทีอาจเสแสร้งเขาไม่ยอมรับว่าตนเห็นคนอื่นเป็นดังหมากตัวหนึ่ง ไม่เห็นชีวิตผู้คนอยู่ในสายตาบางทีแผนการที่เขาวางไว้อาจไม่ใช่แค่นี้เขาอำพรางโฉมหน้าที่แท้จริงทำเรื่องต่างๆมากมายเพื่อบรรลุเป้าหมายที่สูงขึ้นและขณะเดียวกันก็เป็นไปได้ว่าแท้จริงแล้วเขามิได้ซับซ้อนวุ่นวายปานนั้นทั้งเรื่องส่งจดหมายฆ่าแมวและรวมหัวกับตัว ของเนี่ยหมิงเจียให้เป็นหนึ่งเดียวอาจเป็นฝีมือคนอื่นทั้งสิ้นส่วนเนี่ยไว้สร้างเป็นพวกไม่เอาถ่านของแท้ คำพูดทิ้งท้ายพวกนั้นของจินกงเหยาอาจเป็นเพียงโกหกที่แต่งขึ้นมาหลอกให้ไขว้เขวหลังถูกเนี่ยไว้สั่งทำลายแผนลอบโจมตีมีเจตนาทำให้หลานซีเฉินสับสนและฉวยจังหวะนี้ลากหลานซีเฉินให้ตายตกตามกันถึงอย่างไรจินกงเหยาก็เป็นจอมโกหกตลบตะแลงเก่งอยู่แล้วจะโกหกแต่งเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาเมื่อไรตอนไหนย่อมไม่ใช่เรื่องแปลกส่วนที่ว่าเพราะเหตุใดเขาจึงเปลี่ยนความคิดในตอนสุดท้ายผลักหลานสีเฉินออกมาจะมีผู้ใดสามารถรู้ได้ว่าแท้จริงแล้วเขาคิดสิ่งใดอยู่ เส้นเลือดบนหลังมือที่ยกขึ้นกุมขมับของหลานสีเฉินปูดโปนจนเห็นได้ชัดครับพูดน้ำเสียงหดหู่ เขาคิดเช่นไรกันแน่แต่ก่อนข้านึกว่าตัวเองเข้าใจเขาดีตอนหลังจะพบว่าข้าไม่ได้เข้าใจเขาเลยก่อนเกิดเหตุการณ์ในคืนนี้ข้าคิดว่าข้าเข้าใจเขาใหม่แล้วแต่ตอนนี้หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ไม่มีคนสามารถตอบคำถามเขาได้หลานสีเฉินถามอย่างสับสนเขาคิดจะทำสิ่งใดกันแน่แต่ขนาดคนที่สนิทกับจินกงเหยาอย่างมากที่สุดอย่างเขายังไม่รู้คนอื่นยิ่งไม่รู้คำตอบหลังนิ่งเงียบไปพักหนึ่งเว่ยเชียนก็พูดขึ้นว่าพวกเราอย่ามัวแต่ยืนอยู่ที่นี้เลยแบ่งกลุ่มกันออกไปตามหาคนมาช่วย และเหลืออยู่ที่นี่สัก 2-3 คนคอยเฝ้าเจ้าสิ่งนี้ไว้ทั้งโลงศพและสายพิณไม่กี่เส้นพวกนี้คงปิดผนึกซือเฟิงจุนไว้ได้ไม่นานราวกับต้องการยืนยันข้อสันนิษฐานของเขาพลันเกิดเสียงตึงตังดังสนั่นมาจากในโลงศพใบนั้นเป็นระลอกตามด้วยเพลิงโทสะไร้ ชื่อ เนี่ยไว้สังตัวสั่นงันงก เว่ยอูเชียนเหลือบมองเขาแวบหนึ่งแล้วเอ่ยขึ้นเห็นแล้วสินะต้องรีบเปลี่ยนโลงใบใหม่ที่แข็งแรงทนทานกว่านี้และขุดหลุมให้ลึกๆฝังให้เรียบร้อย ห้ามเปิดโลงเป็นเวลาอย่างน้อย100 ปีถ้าเปิดออกแล้วก็รับรองว่าวิญญาณอาฆาตจะตามหลอกหลอนกลายเป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้นในภายภาคหน้าเขายังพูดไม่จบทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าดังลั่นชัดเจนมาแต่ไกลสีหน้าเว่ยเชียนเปลี่ยนไปทันตาจินหลิงฝืนทำหน้าให้ดูมีชีวิตชีวาแล้วเรียกว่าเซียนจือเสียงอสิบาทดังกึกก้องเงียบหายไปจากพายุฝนโหมกระหน่ำกลายเป็นสายฝนพรำราตรีมืดมิดผ่านพ้นแสงอรุณเริ่มจับขอบฟ้าสุนัขที่แผงคอดำที่เปียกมาล็อกมาแลกตัวนั้นกระโจนเข้ามาดุจสายลมดำทะมึนพัดมาระลอกดึงมันโผเข้าหาจินหลิงดวงตากลมแป้วของเจ้าสุนัขเปียกชุ่มมันยกขาหน้าเกาะขาจินหลิงพร้อมคาง เว่ยอูเชียนเห็นลิ้นยาวสีแดงสดยื่นออกมาจากคมเขี้ยวขาวสะอาดดุจหิมะเลียมือจิงหลิงแผลบๆไม่เลิกเขาก็หน้าซีดตาค้างปากอ้าวอรู้สึกเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างสลายกลายเป็นควันจางๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าไปแล้วหลานหวังจีจับเขามาหลบอยู่ข้างหลังอย่างเงียบๆเพื่อขวางกั้นเว้นระยะห่างระหว่างเขากับเซียนจือไม่นานหลังจากนั้นก็มีผู้คนจำนวนหลายร้อยมาล้อมศาลเจ้าแม่กวนอิมไว้ทุกคนล้วนแต่ชักกระบี่ตั้งท่าด้วยสีหน้าระแวดระวังราวกับเตรียมพร้อมสู้ศึกใหญ่แต่ว่าหลังจากบรรดาทัพหน้าก็ในศาลเจ้าแม่กวนอิมแล้ว เห็นฉากตรงหน้าได้ชัดถนัดตาต่างก็ตกตะลึงไปตามๆกันคนที่นอนอยู่ตายหมดแล้วที่ยังไม่ตายกึ่งเอนแต่ยังไม่ล้มจะยืนก็ยืนไม่ไหวสภาพคือศพเกลื่อนพื้นอเนจอนาถอย่างยิ่งสองคนแรกที่ถือกระบี่พุ่งเข้ามาก่อนฝั่งซ้ายคือหัวหน้าพ่อบ้านของสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งฝั่งขวาก็คือหลานสีเหรินหลานจีเหรินมีความประหลาดใจละคนเคลือบแคลงฉายชัดเต็มตาเต็มหน้ายังไม่ทันเอ่ยปากถามแวบแรกพลันเหลือบเห็นเว่ยเชียนตัวชิดแนบสนิทจนแทบจะล้อมเป็นหนึ่งเดียวกับหลานหวังจีชั่วพริบตานั้นจะเอ่ยปากถามสิ่งใดเขาล้วนแต่ลืมสิ้นคิ้วยาวของเขาชี้ตั้งขณะส่งเสียง ออกมาหลายครา อีกทั้งหนวดยังกระดิก จนแทบชี้ชันหัวหน้าพ่อบ้านรีบถลันเข้ามาประคองเจียงเฉิงพร้อมถามว่าท่านประมุขท่านไม่เป็นอะไรนะขอรับหลานจีเหรินชูกระบี่ตะคอกเสียงดังว่าเว้ยไม่รอให้หลานจีเหรินตะคอกจบก็มีร่างชุดขาวหลายร่างวิ่งพรวดพราดออกมาจากด้านหลังเขาพร้อมตนเรียกคนแล้วคนเล่า ผานกวงจีนผู้อาวุโสเว่ยผู้อาวุโสปรมาจารย์หลานจีเหรินถูกเด็กหนุ่มคนสุดท้ายชนจนเกือบเสียหลักก็โกรธจนควันออกหูห้ามเดินเร็วห้ามส่งเสียงดัง นอกจากหลานหวังจีที่เรียกเขาว่าท่านอาคราหนึ่งก็ไม่มีผู้ใดสนใจเขาอีกเลย หลานสือจุยมือซ้ายจับแขนเสื้อหลานหวังจีมือขวาจับแขนเว่ยอูเชียนพูดด้วยความดีใจวิเศษไปเลยหานกวงจินผู้โสเว่ยพวกท่านต่างไม่เป็นอะไรทั้งคู่ดูท่าทางเซียนจือสิขอรับร้อนรนจึงกลายเป็นเช่นนั้นพวกข้ายังนึกพวกท่านประสบสิ่งที่ยากต่อกรจนมีสภาพย่ำแย่ไปแล้วเสียอีกหลานจิงอีเอ่ยซือจุยเจ้าเลอะเลือนแล้วมือเรื่องที่หานกวางจินจัดการไม่ได้ด้วยหรือข้าบอกเจ้าแต่แรกเลยว่าเจ้ากังวลเกินเหตุจิงอีเอ้ยคนที่กังวลเกินเหตุมาตลอดทางดูเหมือนจนเจ้านะสิไม่ว่าหลีกไปเลยอย่ามาพูดจาซีสัว หลานซือจุนเหลือบเห็นเว่นหนิงที่สามารถตะเกียกตะกายลุกขึ้นจาก พื้นได้ในที่สุดจากทางหางตารีบเดินไปจูงเขาเข้ามายัดเข้าไปในวงล้อมของพวกเด็กหนุ่มซึ่งแย่งกันเล่าสถานการณ์ขึ้นจนฟังไม่ได้ศัพท์ที่แท้หลังเซียนจือกัดซูเซอร์บาดเจ็บก็วิ่งตะบึงไปยังตระกูลใต้อานัตของสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งที่ประจำการอยู่ในละแวกใกล้ๆกับเมืองนี้ มันไปยืนเห่าเสียงดังราวกับคลุ้มคลั่งอยู่หน้าประตูประมุขน้อยตระกูลนั้นเห็นสัญลักษณ์สีทองกับตราประจำตระกูลบนคอมัน จึงรู้ว่าเป็นสุนัขทิพย์ที่มีความเป็นมาไม่ธรรมดาเจ้าของมันจะต้องเป็นคนที่สูงศักดิ์มากแน่นอนอีกทั้งเห็นเขี้ยวกรงเล็บและขนของมันเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือดเห็นได้ชัดว่าเพิ่งผ่านการเข่นฆ่าโรมรันคาดว่าเจ้าของมันต้องตกในอันตรายไม่ผิดแน่จึงไม่กล้าเพิกเฉยชักช้ารีบขี่กระบี่มุ่งหน้าไปยังป้อมบงกชเพื่อแจ้งสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่ตัวจริงในพื้นที่แถบนี้หัวหน้าพ่อบ้านผู้นั้นจำได้ว่าเซียนจือเป็นสุนัขทิพย์ของคุณชายน้อยจิงหลิงจะรีบส่งคนมาช่วยทันที ตอนนั้นคนของสกุลหลานแห่งกูซูกำลังจะออกจากป้อมบงกชหลานจีเหรินถูกเซียนจือขวางทางมันกระโดดขึ้นมากัดชายเสื้อคลุมสีขาวของหลานสู่จุยเป็นแถบผ้าเส้นยาว และยกอุ้งเท้าแปะหัวคล้ายอยากให้ผ้าสีขาวผืนนั้นพันรอบหัวมันจากนั้นจึงนอนแอ้งแม้งแกล้งตาย <laughs> จึงนอนแอ้งแม้งแกล้งตายหลานชีเหรินรู้สึกพิศวงงงงันแต่หลานสู่จุยเข้าใจได้ทันทีท่านหลานมันทำเช่นนี้คล้ายเลียนแบบสายคาดหน้าผากของตระกูลพวกเราหรือไม่เหมือนมันอยากบอกพวกเราว่าหานกวางจินหรือคนของสกุลหลานกำลังตกในอันตรายใช่หรือไม่ครับ ขณะนั้นสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งสกุลหลานแห่งกูซูและตระกูลอื่นๆอีกหลายตระกูลที่ยังไม่ได้จากไปจึงรวบรวมกำลังพลตามมาช่วยหลานจิงอีจุปากชม เห็นเรียกเซียนจือเซียนจือมาตลอดคิดไม่ถึงว่ามันจะเป็นสุนัขทิพย์ดังเซียนสมชื่อแต่ไม่ว่าเป็นสุนัขเซียนหรือสุนัขทิพย์สำหรับเว่ยอูเชียนแล้วถึงอย่างไรมันก็ยังเป็นสุนัขตัวหนึ่งและเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดบนโลกนี้แม้จะมีหลานหวังจียืนขวางอยู่ข้างหน้าถึงกระนั้นเขาก็ยังขนลุกขนชันทั้งตัวนับตั้งแต่อนุชนสกุลหลานกลุ่มนี้เข้ามาจินหลิงคอยลอบชำเลืองมาทางนี้อยู่ตลอดพวกเขา มองพวกเขาส่งเสียงเอะอะมาทึ่งห้อมรอบตัวเว่ยอูเชียนกับหลานหวังจีครั้นเห็นเว่ยอูเชียนมีสีหน้าขาวซีดขึ้นเรื่อยๆก็ตบก้นเซียนจือสองสามทีพร้อมกระซิบเบาๆเซียนจือเจ้าออกไปก่อน เซียนจือส่ายหัวกระดิกหางเลียจินผินแผลบๆต่อเด็กหนุ่มจึงตะคอกออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ฟังคำสั่งข้าแล้วหรือเซียนจือมองจิงหนิงด้วยแววตาเศร้าสร้อยรักคนขุ่นเคืองแล้วสะบัดหางกระโจนออกจากศาลเจ้าเว่ยอูเชียนก็รู้สึกโล่งอกจินหลิงอยากเข้าไปหาแต่ไม่สะดวกใจขณะลังเลทันใดนั้นหลานชวนสังเกตเห็นตรงบั้นเอว เว่ยอูเชียนพลันชะงักค้างตะลึงงันไปทั้งตัวก่อนเอ่ยขึ้นผู้โสเว่ยขอรับเว่ยอูเชียนเอ่ย ทำไมเหรอ หลานสุจือพูดอย่างตะลึงท่านคุยเหล่านี้ของท่านขอข้าดูหน่อยได้หรือไม่เว่ยอูเชียนหยิบคุยตีออกมาคุยเหล่านี้มันทำไมเหรอหลานสุจือรับคุยด้วยสองมือแล้วขมวดคิ้วสีหน้าฉายแววงงงันเล็กน้อยหลานหวังจีจ้องมองเขาเว่ยอูเชียนหันไปมองหลานหวังจีและเอ่ยขึ้นซูจุยของพระเจ้าเป็นอะไรไปชอบคุยเหล่านี้ของข้าหรือหลานจิงอีอุทานด้วยความแปลกใจเอ๊ะในสุดท่านก็ยอมทิ้งครุยสับปะลังเคเสียงเพี้ยนนั้นแล้วหรือคุยใหม่เหล่านี้ไม่เลวเลยนี่เขากลับมารู้ว่าคุยใหม่ไม่เลวเหล่านี้เป็นของวิเศษที่เขาอยากเห็นเป็นบุญตาสักครั้งมาแล้วซึ่งก็คือคุยผี ฟื้นอดีตในตำนานเด็กหนุ่มรอบดีใจวิเศษไปเลยอย่างน้อยนับจากนี้ยามเขาบรรเลงประสานกับหานกวงจินคงไม่ทำให้หานกวงจินต้องอับอายขายหน้าอีกโอ้โหสวรรค์ คุยเล่าเก่าของเขาทั้งอัปลักษณ์และเสียงอุบาทมากจริงๆร้านวางจีเรียกว่าซูจุยซูจุยจึงเพิ่งได้สติเขาคืนคุยฟื้นอดีตให้เว่ยอูเชียนด้วยสองมือผู้เอาเสเว่ยเว่ยอูเชียนรับคุยคืนมานึกขึ้นว่าของสิ่งนี้เจียงเฉิงคนนำมาจึงหันบอกเจียงเฉิงขอบใจเขายกคุยฟื้นอดีตขึ้นมาสิ่งนี้ข้าขอเก็บไว้นะ เจียงเฉิงมองเขาคราหนึ่งและเอ่ยขึ้นเดิมที่มันก็เป็นของเจ้าอยู่แล้วช่างใจสักพักเจียงเฉิงขยับริมฝีปากเล็กน้อยคล้ายยังอยากพูดอะไรบางอย่างแต่ว่าเช่นกลับหันไปทางหลานหวังจีแล้วไม่เห็นเช่นนี้เขาจึงนิ่งเงียบมีกล่าวคำใดอีกทุกคนในที่นั่นบางคนก็กำลังเก็บกวาดสถานที่เกิดเหตุบางคนเสริมผนึกของโลงศพให้ยิ่งแน่นหนาบางคนกำลังครุ่นคิดว่าจะเคลื่อนย้ายมันอย่างไรจึงเหมาะบางคนมีโทสะหลานเฉลินถามอย่างขุ่นเคืองสีเฉินเจ้าเป็นอะไรกันแน่หลานสีเฉินกดขมับใบหน้าเต็มไปด้วยความหมองเศร้าที่ยากจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้เขาเอ่ยอย่างอ่อนล้าท่านอาถือว่าข้าขอร้องท่านแล้วการโปรดอย่าถามต่อจริงๆนะ ข้าเวลานี้ไม่อยากพูดอะไรสักอย่างจริงๆหลานจีเหรินไม่เคยเห็นหลานสี่เฉินที่ตนเลี้ยงมาเองกับมือมีอาการหงุดหงิดกระสับกระส่ายและดูท่าทางเสียกิริยาเช่นนี้มาก่อนเขามองมองเขาและหันไปมองหลานหวังจีที่ถูกเหล่าอนุชนรุมล้อมอยู่ข้างๆเว่ยอูเชียนยิ่งมองโทสะยิ่งเดือดพล่านในหัวเขาเวลานี้เพียงคิดว่าศิษย์เอกที่เขาภาคภูมิใจทั้งสองคนซึ่งเดิมทีสมบูรณ์แบบไร้ตำหนิกลับไม่เคยยอมฟังคำพูดเขาเลยแม้คนไหนล้วนแต่ไม่อาจวางใจได้สักคน โลงศพที่ปิดผนึกเนี่ยหมิงเจียและจินกวงเหยาโลงนั้นไม่เพียงหนักจนผิดปกติยังต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษด้วยเหตุนี้ประมุขตระกูลหลายตระกูลจึงขันอาสามาเคลื่อนย้ายมันเองประมุขตระกูลคนหนึ่งสังเกตเห็นพระพักตร์ของรูปสลักเจ้าแม่กวนอิม ก็พลอยอึ้งไปเล็กน้อยก่อนค้นพบสิ่งที่น่าสนใจใหม่บางอย่าง จึงเอ่ยชักชวนอื่นพากันมาดูพวกเจ้าดูใบหน้านี่สิคล้ายจินกวงเหยาหรือไม่ คนอื่นเห็นแล้วต่าง อย่างแปลกใจเป็นหน้าเขาจริงๆด้วยจินกวงเหยาทำของแบบนี้ทำไมประมุขเหยากล่าวว่ายกตนดุจเทพเซียนโอหังสิ้นดีโอหังมากจริงๆด้วย เว่ยเช่นคิดในใจมันก็ไม่แน่หรอกมารดาของจินกวงเหยาถูกมองว่าเป็นหญิงคณิกาต่ำต้อยเขาจึงสร้างรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมที่มีพระพักตร์เหมือนมารดาของเขาเพื่อให้ได้รับการกราบไหว้จุดธูปบูชาจากผู้คนนับหมื่นแต่เวลานี้พูดเรื่องเหล่านี้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วไม่มีใครจะรู้ดีไปกว่าเว่ยอูเชียนการไม่มีคนใส่ใจและไร้คนเชื่อถือทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับจินกวงเหยามิแต่ถูกคาดเดาไปในทางเลวร้ายที่สุดก่อนผู้คนจะเอาไปเล่าลือแพร่กระจายเป็นวงกว้างผ่านไปอีกไม่นานโลงศพนี้ก็ถูกปิดผนึกด้วยหีบศพอีกใบที่ทั้งใหญ่และแข็งแกร่งแน่นหนายิ่งกว่าและตอกด้วยลิ่มไม้ท้อ72อันฝังไว้ใต้ดินในลึกแท้แล้วปักป้ายเตือนสะกดไว้ใต้เขาลูกใดลูกหนึ่งสิ่งที่ถูกปิดผนึกอยู่ในนั้นจะไม่ได้ผุดได้เกิดอีกตลอดกาลจากการสะกดแน่นหนาและถ้อยคำสาปแช่งนับพันนับหมื่นเนี่ยไว้สังยืนพิงประตูมองประมุขตระกูลคนอื่นช่วยกันหาม โลงศพห้ามข้ามธรณีประตูศาลเจ้าแม่กวนอิมก่อนจะก้มหน้าปัดดินโคลนที่เปรอะชายเสื้อคลุมทันใดนั้นเขาคล้ายสังเกตเห็นอะไรบางอย่างจึงจ้องนิ่งค้างอยู่อย่างนั้นเว่ยเจิ้นหันมองตามสิ่งที่ตกอยู่บนพื้นคือหมวกของจินกวางเหยาเนี่ยไว้ซังก้มเก็บมันขึ้นมาจากนั้นจะเดินออกนอกประตูอย่างเชื่องช้า เซียนจือนั่งรอเจ้านายอยู่ข้างนอกด้วยความร้อนใจมันครางหญิงหญิงหญิงสองทีเมื่อได้ยินเสียงนี้จู่ๆจินหลิงก็นึกขึ้นได้ว่าสมัยที่เซียนจือยังเป็นลูกสุนัขเซ่อซ่าสูงมาถึงหัวเข่าเขาก็เป็นจินกวงเหยานี่แหละที่อุ้มมันมาให้ ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุเพียงไม่กี่ขวบมีเรื่องวิวาทกับเด็กคนอื่นๆที่หอเกล็ดทองเขาเป็นฝ่ายชนะแต่ในใจไม่รู้สึกยินดีกลับเข้าห้องมาอาละวาดทำลายข้าวของร้องไห้โฮยกใหญ่ทั้งสาวใช้และบ่าวไพร่ต่างไม่กล้าเข้าใกล้คล้ายด้วยกลัวจะถูกโล่งลงมิแต่ท่านอาเล็กของเขาเท่านั้นที่เยี่ยมหน้าเข้ามาไถ่ถามด้วยรอยยิ้มจนตายิบหยีอาหลิงเกิดอะไรขึ้นแต่เขากลับคว้าแจกัน 5-6 ใบขว้างไปที่ข้างเขาจินกวงเหยาทันทีจินกวงจะพูดโอ้โหดุจังตกใจหมด แล้วส่ายหน้าเดินจะไปด้วยท่าทางราวกับหวาดกลัวมากวันรุ่งขึ้นจินหลิงงอนไม่ยอมออกจากห้องและไม่ยอมกินข้าวจินกงเหยาเดินป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูห้องเขาจินหลิงพิงประตูตะโกนออกไปว่าอย่ามายุ่งกับข้าทันนั้นยินเสียงเห่าลูกสุนัขยังไม่หย่านมดังจากนอกประตูเขาเปิดประตูออกเห็นจินกงเหยากำลังนั่งยองๆอยู่หน้าประตูห้องเขาพร้อมอุ้มลูกสุนัขขนสีดำเป็นเงาเงาเป็นมันเงาตากลมแบ๊วตัวหนึ่งไว้ในอ้อมแขนอีกฝ่ายเงยหน้าพูดเขาด้วยรอยยิ้มข้าเอาเจ้าตัวเล็กมาให้ไม่รู้ควรเรียกมันว่าอะไรดีอาหลิงตั้งชื่อมันหน่อยได้หรือไม่ รอยยิ้มนั้นอ่อนโยนและจริงใจจนจินหลิงไม่อาจทำใจให้เชื่อได้ว่าจินกวงเหยาเสแสร้งแกล้งทำทันใดนั้นหยาดน้ำใสเอ่อล้นขอบตาและไหลลงมาอีกครั้งตลอดเวลาที่ผ่านมาจิงหลิงรู้สึกว่าการร้องไห้แสดงความอ่อนแอไม่เอาไหนแต่เวลานี้ นอกจากปล่อยน้ำตาให้หลั่งรินเขาก็ไม่มีวิธีอื่นที่จะระบายความเจ็บปวดและเพลิงโทสะและสุมแน่นในใจได้ไม่รู้ว่าแท้จริงและเกิดอะไรขึ้นราวกับเขาไม่อาจโทษคนอื่นและไม่อาจแค้นคนอื่นทั้งเว่ยอู่เชียนจินกวางยาวและเว่นหนิงทุกคนล้วนแต่มีส่วนต้องรับผิดชอบในการตายของพ่อแม่เขาไม่มากก็น้อยเขามีเหตุผลมากพอจะแค้นเคืองทุกคนทว่าดูเหมือนทุกคนล้วนแต่มีเหตุผลต่างๆนานาที่ทำให้เขาเกลียดไม่ลงแต่ว่าถ้าไม่เกลียดพวกเขาแล้วเขาจะเกลียดใครได้หรือสมควรแล้วที่เขาต้องกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เยาว์วัยหรือนอกจากเขาจะลงมือแก้แค้นไม่ได้และกระทั่งเกลียดเข้าไส้และชังเข้ากระดูกดำก็ยังไม่อาจทำได้อย่างนั้นหรือเขามักรู้สึกเจ็บใจและน้อยใจแทบอยากจะตายไปด้วยกันให้มันรู้แล้วรู้รอดมุกเหยาเห็นเขาจ้องโลงศพร่ำไห้โดยไร้เสียงจึงเอ่ยว่าคุณชายจีนเจ้าร้องไห้ทำไมร้องไห้จินกงเหยาเหรอครั้นเห็นจิงหลิงไม่พูดไม่จามุกเหยากล่าวน้ำเสียง แบบผู้โสตักเตือนผู้เยาว์ในตระกูลตนจะร้องไปทำไมเช็ดน้ำตาเสียคนอย่างท่านอาเจ้าไม่คู่ควรให้ใครมาหลั่งน้ำตาให้คุณชายน้อยหาว่าข้าสอนเลยนะเจ้าจะทำตัวอ่อนแอปวกเปียกเยี่ยงสตรีเช่นนี้ไม่ได้จะต้องรู้ผิดชอบชั่วดีต้องจัดการกับความรู้สึกตัวเอง หากเป็นสมัยก่อนตอนที่ประมุขสกุลจินแห่งหลานหลิงยังเป็นผู้บัญชาการเซียนร้อยตระกูลต่อให้ตระกูลอื่นขวัญกล้ากว่านี้สักร้อยเท่าประมุขตระกูลอื่นพวกนี้ก็ไม่เคยกล้าใช้ความเป็นอาวุโสกว่ามาสั่งสอนทายาทสกุลจินอย่างเด็ดขาดทว่าบัดนี้จินกงเหยาตายแล้วสกุลจินแห่งหลานหลินปราศจากเสาหลักคอยค้ำจุนชื่อเสียงแทบย่อยยับป่นปี้คาดว่านับจากนี้เป็นต้นไปคงไม่อาจลุกขึ้นได้อีกจึงมีคน ขวัญกล้า ว่ากล่าวตักเตือน ในใจจินหลิงมีพันอารมณ์หมื่นความรู้สึกวุ่นวายสับสนอยู่เป็นทุนเดิมเมื่อได้ยินประมุขเหยาวางท่าสั่งสอนเพลิงโทสะจึงลุกโชนเขาตวาดลั่นข้าอยากร้องไห้แล้วจะทำไมเจ้าเป็นใครเจ้ามีสิทธิ์อะไรแม้แต่ข้าจะร้องไห้ก็ยังมาแสอีกหรือประมุขเหยาคิดไปถึงว่านอกจากสั่งสอนไม่สำเร็จยังถูกตะคอกใส่จึงทำหน้าบึ้งตึงทันใดคนอื่นรีบกระซิบเตือนช่างเถอะนะอย่าไปถือสาหาความอะไรกับเด็กเลย เขาถึงพอจะระงับความเดือดดาลไว้ได้บ้างถึงก็ยังเค้นเสียงขึ้นจมูกทีหนึ่งต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเฮ้อข้าจะถือสาหาความกระเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นจำนวนรู้เรื่องรู้ราวที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวและไม่รู้จักแยกแยะถูกผิดไปทำไมกันหลานชีเหรินยืนคุมการขนโลงศพขึ้นรถพอหันกลับไปมองก็ถามด้วยความแปลกใจว่าหวังจีล่ะ เมื่อครู่เขายังวางแผนอยู่เลยว่าหลังจับตัวหลานหวังจีกลับไปแดนเร้นเมคาและจับเข่าคุยกันยาว120 วันหากว่าได้จริงๆก็จะกักบริเวณหลานหวังจีไว้สักระยะใครจะรู้เพียงชั่วพริบตาก็ไม่เห็นเขาแล้วหลานชีเหรินเดินหาจนอยู่หลายรอบพางถามเสียงดังหวังจีล่ะหลานจิงอีบอกไม่ครู่ข้าบอกว่าพวกเราพาเสี่ยวผิงกัวมาแล้วและล่ามมันไว้นอกศาลเจ้าหานคนจริงก็เลยพาไปดูเสี่ยวผิงกัวด้วยกันขอรับร้านชีเรินถามหลังจากนั้นเล่าหลังจากนั้นเป็นอย่างไรก็ไม่ต้องพูดต่อแล้วนอกศาลจะไม่ให้กวนอิมจะไหนเลยจะมีร่างเว่ยเจี้ยนหลานวังจีและเว่นหนิงปรากฏให้เห็น จบตอนครับขอบคุณครับ